บาร์เซโลนาเพิ่งปล่อยเสื้อแข่งพิเศษที่อาจจะหยามเรอัลมาดริดที่สุดชุดหนึ่งในประวัติศาสตร์สโมสร ในขณะที่สื่อสเปนกำลังพูดกันว่าลามินยามาลไปแซวมาดริดแรง จนกลายเป็นเชื้อไฟให้ฝั่งราชันชุดขาวฮึดใส่บาร์ซ่า แต่บาร์ซ่าเองนั้นกลับเลือกจะตอกย้ำความทรงจำอันโหดร้ายของมาดริดออกมาให้คนทั้งโลกได้เห็น เพราะในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาบาร์เซโลนาเพิ่งเปิดตัวชุดแข่งเอลคลาซิโก Special Kit และด้านในเสื้อมีตัวเลขแปลกๆอยู่ สาม ตัว สิบสี่ ห้าสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด นี่ไม่ใช่ตัวเลขสุ่มๆ แต่มันคือตัวเลขที่พาเราย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้า ณ ซานเตียโกเบอร์นาบิว เรอัลมาดริดรวมซุปเปอร์สตาร์ค่าตัวมหาศาล ลงพบกับบาร์เซโลนา นาทีที่ สิบสี่ ซามูเอล เอโต้ยิงให้บาร์ซ่าขึ้นนำ นาทีที่ ห้าสิบแปด โรนัลดินโญ่เลี้ยงฉีกแนวรับมาดริดจนกระจัดกระจายก่อนซัดประตูที่ สอง นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด โรนัลดินโญ่คนเดิมยิงอีกลูกสวยจนทั้งเบอร์นาบิวลุกขึ้นยืนปรบมือให้เขา คืนนั้นมาดริดพ่ายศูนย์ประตูต่อสามต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเอง และอีก ยี่สิบ ปีให้หลังบาร์ซ่าเอานาทีที่ยิงประตูพวกนั้นมาพิมพ์ไว้บนเสื้อแข่งเหมือนกำลังย้ำเตือนมาดริดว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยโดนยำแบบหมดสภาพ จนทั้งสนามต้องลุกขึ้นปรบมือให้นักเตะจากฝั่งบาร์เซโลนา